สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้พบกัน พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ร่วมนมัสการ ในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ใด เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้าร่วมในรอบนมัสการ ถึงอย่างไรก็ตามวันนี้นะครับผมอยากจะมีโอกาสได้หนุนใจพี่น้องให้เราได้นำชีวิตของเรามาใกล้พระเจ้า วันนี้ผมจะไม่ได้แบ่งปันในพระวจนะแต่อยากจะหนุนใจถึงวิถีชีวิตหนึ่งของเรา ในการเป็นคริสเตียนในการเดินกับพระเจ้าก็คือชีวิตแห่งการ นมัสการพระเจ้า วันนี้อยากจะให้เป็นช่วงเวลาที่ สักช่วงหนึ่งที่เราจะมีก็ได้นำชีวิตของเราเข้ามาร่วมกับ การนมัสการแช่อยู่ในการทรงสถิต เคลื่อนไปกับ พระวิญญาณของพระเจ้า พร้อมทั้งบทเพลงนะครับที่ น้องๆทีมนมัสการจะมีก็ได้ พาเราไปด้วยกัน ให้ชีวิตของเราอาบด้วย การนมัสการพระเจ้า เริ่มต้นชีวิตในสัปดาห์ ใหม่ด้วยการใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้า เอเมนนะครับ ผมจะอธิษฐานเราจะอธิษฐานด้วยการเตรียมใจของเราในเวลานี้ดีไหมครับและเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการนมัสการในแช่อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราอย่างมากมาย พระเจ้าได้ทรง ยอมสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อเป็นค่าไถ่ และนำเราออกมาจากความมืดมาสู่ความสว่างมาเป็นบุตรของพระเจ้า ขอบพระคุณที่พระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อนมัสการพระองค์ วันนี้เราทั้งหลายปรารถนาอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ อยากจะเข้ามาในการทรงสถิต อยากจะอยู่ในที่ประทับของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงแตะต้องสัมผัส พระองค์จะทรงเติมใจของเรา ให้เต็มล้นด้วยบทเพลง แห่งการนมัสการ พระเจ้าโปรดนำเราเถิด พาเราเข้าสู่ ที่ประทับของพระองค์ด้วยกัน ในเวลานี้ขอบพระคุณพระเจ้า
เปิดตาของเรา ให้ได้เห็น เปิดหูของเราให้ได้ยิน เปิดใจของเราให้ได้เห็น พระเยซู ให้ได้สัมผัส และรับรู้ เปิดตาของเรา ให้ได้เห็น เปิดหูของเราให้ได้ยิน เปิดใจของเราให้ได้เห็นพระเยซู ให้ได้สัมผัสและรับรู้ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิต ให้พระสิริ ท่วมท้นในใจเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์ เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์ นมัสการ พระองค์ ใจข้าปรารถนา อยากอยู่ใกล้ชิด พระองค์ เปิดตาของเรา ให้ได้เห็น เปิดหูของเราให้ได้ยิน และเปิดใจของเราให้ได้เห็นพระเยซู ให้ได้สัมผัสและรับรู้ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิต ให้พระสิริ ท่วมท้นในใจเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์ เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิต ให้พระสิริ ท่วมท้นในใจเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์ เจิมเราด้วยความรักของพระองค์ ให้เราได้อิ่ม ในพระวิญญาณทรงเปิดหัวใจ ให้ข้าเต็มล้น ในพระวิญญาณพระองค์ ใจเราต้องการเข้ามาในการทรงสถิต ให้พระสิริ ท่วมท้นในใจเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์เจิมเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์เจิมเรา เจิมเรามากขึ้น ในความรักของพระองค์เราก้มกราบลง นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เราเข้ามา เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ข้าเข้ามา อยู่ใกล้ชิด เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต
ในการสถิต
เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต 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 อยู่ในแม่น้ำแห่งพระวิญญาณ อยู่ในแม่น้ำแห่งการทรงสถิต อยู่ในแม่น้ำแห่งพระวิญญาณ เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นในเรา เติมให้เต็มล้น ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตา ให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพักอยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ให้ข้าได้สงบ ในแม่น้ำของพระองค์ ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนัก ล้น ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่ห้อยอ่อนแรงให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคงข้ามอบ ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนัก ล้น ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่ห้อยอ่อนแรง ให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้าได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพักอยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ให้ข้าได้อยู่ในแม่น้ำแห่งพระวิญญาณพระองค์ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพักอยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตา ของพระองค์ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตา ให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพัก อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนักล้น ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่โหยอ่อนแรง ให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลง โอบ กอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง โอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง โอบกอดตัวข้าไว้ อยู่ในรักที่มั่นคง ในรักที่มั่นคง ในแม่น้ำแห่งพระเมตตา โอบกอดข้าไว้ นำข้าไป นำข้าไป ลึกลงอีก ลึกลงอีก นำข้าไป ลึกลงอีก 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 พระวิญญาณ ทรงนำข้าไป แช่ในการทรงสถิต ลึกในพระวิญญาณ ลึกลงอีก โอ้